ที่นี่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยภูเขาและวัสดุยา ดูเหมือนว่ายาทุกแห่งจะถูกรดน้ำด้วยของเหลวเต๋าที่เกิดจากพลังแห่งสวรรค์ ห้องโถงปรุงยาอยู่ข้างหน้านี้แล้ว ศิษย์พี่โม น้องโม ทำไมเจ้าถึงพาคนมาที่นี่โดยไม่ได้แจ้ง หลัวเฉิง ศิษย์พี่ใหญ่หอปรุงยาระดับหยางเซินขั้นกลาง พี่หลัวสองคนนี้คือ ไม่สำคัญว่าพวกเขาเป็นใคร ท่านอาจารย์ตอนนี้เขากำลังมุ่งความสนใจไปที่การศึกษาการปรุงยาและไม่ต้องการถูกรบกวนแต่อย่างใด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แค่รอจนกว่าท่านอาจารย์จะว่างแล้วเรียกข้าอีกครั้ง ท่านกูนี่คือหลัวเฉิงศิษย์คนโตในบรรดาศิษย์ที่มีชื่อเสียงของผู้เฒ่าหวูหยา เนื่องจากพรสวรรค์ที่จำกัดของเขา เขาจึงไม่มีโอกาสได้เป็นศิษย์สายตรงเลย แม้ว่าเขาจะดูเด็กแต่จริงๆแล้วเขามีอายุหนึ่งร้อยปีแล้ว เขาหลงรักโม่หลูเสวียมาโดยตลอด แต่มันก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไป โอ้ อารมณ์ของบุคคลนี้ดูไม่เหมือนศิษย์ภายนอก เขามีความสัมพันธ์อะไรกับน้องโม่กันนะ อะแฮม เจ้าคือเสี่ยวหลัวใช่ไหม หลัวเฉิงคนนี้เป็นคนงี่เง่าจริงๆ ถ้าไปทำให้เขาขุ่นเคืองมันไม่ง่ายเลยที่จะรับมือ หา เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ หยุดนะ เขาเป็นศิษย์สายตรงที่ท่านปู่เพิ่งยอมรับ เฮ้ เพิ่งยอมรับเหรอ ศิษย์ส่วนตัวเขาเป็นศิษย์ที่กลั่นยาก้าวมังกรศักดิ์สิทธิ์เหรอ เสี่ยวโมรีบไปหาอาจารย์กันเถอะ ท่านปู่ ท่านอาจารย์ พลังแห่งสวรรค์ของดอกไม้และต้นไม้ที่นี่แข็งแกร่งกว่าที่ข้าเคยพบมา โอ้ ชิงหูเองเหรอ มานี่เร็ว ข้ามีคำถามจะถามเจ้า แม้ว่าออร่าบนหม้อปรุงยานี้จะเบาบางกว่ามาก แต่ข้าก็รู้สึกได้ว่าไฟนั้นมีพลังแห่งสวรรค์ที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ ว่าแต่เจ้าเริ่มต้นตั้งหม้อปรุงยาอย่างไร เอ๋ คือข้า แม้ว่าข้าจะได้เห็นกระบวนการปรุงยา แต่ข้าจะพูดยังไงเกี่ยวกับการฝึกฝนที่มหัศจรรย์และลึกซึ้งเช่นนั้น ผู้เฒ่าหวูหยาต้องการรู้วิธีเริ่มต้นเหรอ ในเวลานั้นพี่หูเขาได้สอนความลับแก่ข้าแล้ว ให้ข้าอธิบายแทนพี่หูได้ไหม เจ้าเป็นใคร เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเจ้า หลูเสวียเจ้าพาเขามาที่นี่ทำไม ท่านปู่เขาเป็นอัจฉริยะนักปรุงยาที่สามารถรับรู้การฉายภาพของบรรพบุรุษมังกรที่ข้าบอกท่านไง โอ้ เป็นเจ้าเองเหรอ มีคนแบบนี้จริงๆ และเขาก็แค่เด็กคนหนึ่ง หลูเสวียพาเขามาที่นี่จริงๆด้วย ข้าต้องการเรียกภาพฉายบรรพบุรุษมังกรโดยตรง แต่มันอาจทำให้พวกเขาหวาดกลัว ดังนั้นเรามาแสดงกันก่อนดีกว่า ภาพฉายบรรพบุรุษมังกร มันเป็นภาพฉายของบรรพบุรุษมังกรจริงๆ ทุกคนอย่าหยาบคายกับบรรพบุรุษมังกรนะ ข้าแค่ต้องการให้มันปรากฏเป็นเงาจางๆ แต่ทำไมมันถึงใหญ่โตขนาดนี้ เจ้า เจ้าเรียกภาพฉายของบรรพบุรุษมังกรได้อย่างง่ายดายได้อย่างไร มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าต้องรู้ว่ายาศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกรปรากฏที่ไหน แม้กระทั่งความสามารถในการสัมผัสถึงร่องรอยของพลังของการฉายภาพบรรพบุรุษมังกรก็เป็นโอกาสที่ดีอยู่แล้ว และสำหรับคนที่อายุน้อยอย่างเจ้าที่สามารถเรียกภาพฉายบรรพบุรุษมังกรที่สมบูรณ์ได้ มันยิ่งหายากยิ่งกว่านั้นอีก ท่านปู่ เป็นเวลาหมื่นปีแล้วนับตั้งแต่การสิ้นพระชนม์ของบรรพบุรุษมังกร เทพนักปรุงยาที่ติดอันดับหนึ่งในนักปรุงยาในอาณาจักรเทพสูงสุดยังไม่มีใครสามารถเข้าใจความลึกลับของบรรพบุรุษมังกรได้ แม้แต่ยาที่ชิงโหสกัดก็เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แต่เจ้ากลับเรียกภาพฉายบรรพบุรุษมังกรได้อย่างง่ายดาย ท่านปู่ท่านหมายความว่าท่านยินดีที่จะยอมรับกู่ชวนเฉินเป็นลูกศิษย์ของท่านหรือไม่ ท่านปู่ท่านควรคิดอีกครั้ง ไม่ได้ ข้าโม่วูหยาไม่มีความสามารถรับอัจฉริยะเช่นเจ้าเป็นลูกศิษย์ของข้าได้ จากนี้ไปถ้าเจ้าไม่รังเกียจ เราจะปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมกัน ท่านปู่ เอาละพวกเจ้าทั้งสามตามข้ามา ท่านปู่นี่คือพื้นที่ต้องห้ามในการปรุงยาของท่าน แม้แต่ผู้นำนิกายก็ไม่เคยเข้าไป ทำไมท่านถึง ภายในพื้นที่ปรุงยา นี่คือพื้นที่ปรุงยาของผู้เฒ่าวูหยาหรอ พลังอันทรงพลังแห่งพลังสวรรค์จากดอกไม้แปลกๆและหญ้าหายากเหล่านี้ ยอดเขาทั้งหมดในนิกายอาจไม่เท่าที่แห่งนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าจะอยู่ที่นี่เพื่อฝึกซ้อมและไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกในช่วงเวลาสั้นๆ ขอรับข้าได้ยินมานานแล้วว่าผู้เฒ่าวูหยามีสถานที่ต้องห้ามในการกลั่นยา เป็นสถานที่ที่มีพลังสวรรค์มากมายที่สุดในนิกาย กู่ซวนเฉินนี่คือสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการบ่มเพาะ ทำไมเจ้าไม่ขอบคุณท่านปู่ล่ะ ไม่จำเป็น แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะมีประโยชน์สำหรับการบ่มเพาะ แต่ข้าจะอยู่ที่นี่เป็นเวลานานได้อย่างไร กูซวนเฉินไม่จำเป็นต้องอยู่ หลูเสวียข้ากำลังพูดถึงเจ้าและชิงหู เอ๋ แม้ว่าหนึ่งในพวกเจ้าจะเป็นหลานสาวของข้าและอีกคนก็เป็นลูกศิษย์สายตรงของข้าไม่ใช่ว่าข้าไม่สามารถเชื่อใจพวกเจ้าได้เพียงแต่การฉายภาพร่างกายของบรรพบุรุษมังกรเป็นเรื่องใหญ่หากมีการรั่วไหลมันจะนำไปสู่การทำลายล้างของนิกายด้วยซ้ำดังนั้นภายในหนึ่งร้อยปีเจ้าสามารถฝึกฝนได้ที่นี้ เอ๋หนึ่งร้อยปี ท่านปู่จบแล้วจบแล้วคิดว่าได้กำไรแต่จริงๆแล้วข้าจะถูกขังอยู่ที่นี้เอาละเอาละไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วยิ่งไปกว่านั้นภายในนิกายไม่มีสถานที่ใดที่เทียบได้กับที่แห่งนี้ตาเฒ่ากวนและลูกชายของเขาต้องการฝึกฝนอยู่ที่นี้แต่ข้ายังไม่เห็นด้วยเลยพวกเจ้าดีแล้วละ กวนซันเย่เหรอ ถูกต้องเพียงเพราะเหตุนี้กวนหลูไห่จึงไม่ถูกกับข้า พวกเขาขัดแย้งกันมากจนผู้เฒ่าหวูหยาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสถานที่ฝึกลับของกวนหลูไห่และลูกชายของเขาอยู่ที่ไหน สำหรับเจ้ากูซวนเฉินตอนนี้ข้าได้ค้นพบพรสวรรค์ของเจ้าแล้วข้าไม่สามารถปล่อยให้เจ้าฝังมันลงไปได้ จากนี้ไปเจ้าสามารถมาหรือไปที่ไหนก็ได้ในภูเขาปรุงยาแห่งนี้ตามต้องการและเจ้าสามารถเรียกดูหนังสือได้อย่างอิสระหากเจ้าต้องการอะไรเจ้าสามารถมาหาข้าได้ตลอดเวลา เอาละข้าจะไปศึกษาการปรุงยาแล้วในตอนนี้เจ้าสามารถทำอะไรก็ได้นับตั้งแต่การล่มสลายของบรรพบุรุษมังกรมายาวนานเส้นทางแห่งการปรุงยาก็อ่อนแอลงมากขึ้น เราควรจะมีบุคคลสำคัญในการปรุงยาที่สามารถปราบปรามอาณาจักรเทพสูงสุดได้ ฮ่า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  นี้เขามักจะพูดกับตัวเองแบบนี้แล้วเดินจากไปหรือเปล่า เออ ก็บางครั้งนะ เอ๋ กู่ซวนเฉิน ตอนนี้เป็นเพราะเจ้า ข้าจึงต้องอยู่ในพื้นที่แห่งนี้เป็นเวลาร้อยปีและไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ นี่เป็นการตัดสินใจของปู่เจ้า ไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการ ถ้าอย่างนั้นให้ข้าดูว่าเจ้าทำอะไรได้บ้าง หืม วิธีหัวใจหยกวิญญาณเหรอ วิธีการทางจิตนี้สืบทอดมาจากตระกูลแม่ของข้า แต่ข้าไม่สามารถเข้าใจมันได้อย่างถี่ถ้วนมานานแล้ว กู่ซวนเฉิน เจ้ามีความสามารถอย่างมาก เจ้ารู้อะไรบ้างไหม